รีวิวความรัก ที่อะไรรีวิวความรักที่ค่ะคบกันมากี่ปีแล้วคะ ไม่รู้เลยค่ะ
หลายปีแล้วครับ
ไม่รู้เลยค่ะว่ากี่ปีจบการรีวิวค่ะ เอาจริงพวกหนูไม่รู้หรอก ไม่มีใครนับเลย แล้วไม่มีวัน anniversary อะไรทางนั้นด้วยค่ะเพราะว่า หนูจะนับ anniversary ตอนแต่งงานเท่านั้น
มีคนถามว่าเรียนจบกันแล้วเหรอคะ จบหรือยัง
เรื่องจบท่าน
กี่ขวบแล้ว
หนูเอาอายุ สองขวบ หนูไม่อยากบอกอายุคนน่ะถ้าตอนนี้คนอาจจะคิดว่าหนูเด็กอยู่ แต่ถ้าหนูพูดไปเดี๋ยวทุกคนจะ รู้ความจริง เดี๋ยวหนูแบบทุกคนจะแบบว่า ทำไมทำตัวดูเด็กจัง ไม่เด็กแล้วนะอย่างเงี้ย
สามสิบยังแจ๋วหรือเปล่า
เกินแล้วค่ะเกินละ เกินเกินแล้วค่ะ